สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกกันไหมคะว่าไอความรู้สึกในวันเงินเดือนออกเนี่ย มันเหมือนได้เติมพลังชีวิตจนเต็มหลอดเลย
อ่าใช่ครับ โล่งใจสบายใจมาก
ใช่ค่ะ เหมือนทุกอย่างมันแบบอยู่ในการควบคุมของเราหมดเลย แต่ว่าพอเวลาผ่านไปสักสัปดาห์เดียวเองนะคะ เปิดแอปธนาคารดูอีกที อ้าว พลังชีวิตหลอดนั้นมันกลับว่างเปล่าไปแล้ว พร้อมกับคำถามตัวใหญ่ ๆ ในหัวเลยว่า เงินหายไปไหนหมด
ทั้งที่เราก็จำได้ว่าไม่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่อะไรเลย
นั่นน่ะสิคะวันนี้เราเลยจะมาเหมือนสวมบทเป็นนักสืบทางการเงินกันค่ะ คดีของเราก็คือเงินเดือนที่หายไป แล้วในมือเราก็มีแฟ้มคดี หรือก็คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งที่จะพาเราไปแกะรอยกัน
เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพมากเลยครับ และที่สำคัญในการคุยกันครั้งนี้คือ เป้าหมายของเราไม่ใช่การไปกล่าวโทษเจ้าของบัญชีนะครับ แต่เป็นการทำความเข้าใจผู้ต้องสงสัยตัวจริง ซึ่งก็คือกลไกเชิงโครงสร้าง แล้วก็ปัจจัยทางจิตวิทยาที่มันซับซ้อน ที่มันทำงานร่วมกันแบบเนียนมาก จนทำให้เงินของเราหายไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลย
อืม
แฟ้มคดีที่เราจะมาดูกันวันนี้ ชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่าเงินไม่ได้หายไปเอง แต่มันมีรูปแบบของการหายไปอยู่
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากผู้ต้องสงสัยรายแรกกันเลยดีกว่า เป็นรายที่มักจะลงมือก่อเหตุทันทีที่เงินเข้าบัญชีแบบไม่รอช้าเลย แหล่งข้อมูลเรียกมันว่าคิวของค่าใช้จ่าย
ครับผม
แต่หลายคนอาจจะเถียงในใจว่า ก็มันเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นนี่นา จะให้ทำยังไง คือประเด็นจริง ๆ ที่แหล่งข้อมูลพยายามจะชี้คืออะไรกันแน่คะ ระหว่างจำนวนเงินที่เราจ่ายไป กับความรู้สึกของเราตอนที่จ่าย
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ เพราะบทวิเคราะห์นี้เน้นย้ำเลยว่า มันคือเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยครับ คือค่าใช้จ่ายในคิวที่ว่ามาทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าผ่อนรถ ค่าโทรศัพท์ มันไม่ใช่การซื้อของที่ให้ความรู้สึกว่าเราได้อะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต แต่ในเชิงจิตวิทยาแล้วเนี่ย มันคือการรักษาสภาพที่เป็นอยู่ครับ
อ๋อ
หรือก็คือการป้องกันไม่ให้เราสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้วไปต่างหากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือการจ่ายค่าเข้าบ้านไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า ว้าว ได้บ้านใหม่ แต่เป็นการจ่ายเพื่อไม่ให้ต้องย้ายออกจากบ้านแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แหล่งข้อมูลเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า hedonic adaptation หรือว่าการปรับตัวเข้ากับความสุข
อ๋อ การปรับตัว
ใช่ครับ คือพอเรามีบ้าน มีอินเทอร์เน็ต มีรถปุ๊บ ของพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเส้นฐานใหม่ของชีวิตเราไปเลย
กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย
ใช่ครับ อย่างรวดเร็วมากด้วย การจ่ายเงินเพื่อรักษามันไว้ เลยไม่ให้ความรู้สึกว่าได้อะไรใหม่ ๆ แต่ถ้าเราไม่ได้จ่ายสิครับ
โอ้โห
เราจะรู้สึกสูญเสียอย่างรุนแรงเลย สมองเราจึงมองว่าการจ่ายบิลพวกนี้เป็นแค่การป้องกันการสูญเสีย ไม่ใช่การใช้จ่ายจริง ๆ มันเลยไม่กระตุ้นความรู้สึกเจ็บปวดจากการจ่ายเงิน หรือ pain of paying
อืม
เงินก้อนใหญ่อาจจะ 30 40 หรือ 50%ของเงินเดือน หายไปจากบัญชี แต่ความรู้สึกของเราคือยังไม่ได้ใช้อะไรเลย นี่คือผู้ต้องสงสัยรายแรกที่ทรงพลังมากครับ
พอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงพวกค่า subscription ต่างๆ เลยค่ะ
ใช่เลย
ทั้งสตรีมมิ่งหนัง ฟังเพลง หรือแอปพลิเคชันต่างๆ จ่ายทุกเดือนแบบอัตโนมัติ จนบางทีก็ลืมไปแล้วว่ามีอยู่จริง มันคือการรักษาสภาพชีวิตดิจิทัลของเราดีๆ นี่เอง เงินหายไปเงียบๆทุกเดือนโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยจริง ๆ ค่ะ
นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตเราไปแล้ว
โอเคค่ะ แสดงว่าเงินก้อนแรกมันหายไปกับค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็นทางอารมณ์ แต่ดิฉันว่านั่นก็ยังอธิบายได้ไม่หมดนะ เพราะเงินที่เหลือมันก็ยังค่อยๆ รั่วไหลออกไปอีกอยู่ดี
ครับผม
เหมือนมีรูรั่วเล็กๆ ที่เราหาไม่เจอ ซึ่งในประเด็นนี้แหล่งข้อมูลก็มีคำเปรียบเทียบที่ดิฉันว่าเฉียบมาก มาอธิบายผู้ต้องสงสัยรายที่สองของเรา
ใช่ครับ ผู้ต้องสงสัยรายที่ 2 คือสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่า หยดน้ำเล็กๆ ครับ
หยดน้ำเล็ก
ครับ เขาเปรียบเทียบเทพชัดฉายอย่างเล็กๆ น้อยๆ แต่เกิดขึ้นทุกวันไว้อย่างน่าสนใจมาก เช่น ค่ากาแฟตอนเช้า ค่าอาหารกลางวัน ค่าเดินทางหรือขนมเล็กๆ น้อยๆ ถ้ามองเป็นรายครั้ง มันอาจจะแค่ 50 บาท 100 บาท ซึ่งสมองเราประเมินว่าไม่เป็นไรหรอก เล็กน้อยมาก
แต่ปัญหาคือ หยดน้ำหยดนี้มันไม่ได้หยดแค่ครั้งเดียวแล้วจบใช่ไหมคะ มันหยดทุกวัน บางวันก็หลายหยดด้วย
ประเด็นอยู่ตรงนั้นเลยครับ บทวิเคราะห์ใช้คำว่า ถึงจะไม่แรงแต่หยดไม่หยุด
อืม เห็นภาพเลย
ผลกระทบของมันรุนแรงกว่าที่เราคิดมากครับ มีการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลชิ้นนี้ที่น่าสนใจ เขาประเมินว่า โดยเฉลี่ยแล้ว คนทำงานออฟฟิศอาจจะใช้เงินไปกับค่ากาแฟ และอาหารกลางวันที่ราคาสูงกว่าที่ตั้งใจไว้ถึง 20-30%ต่อเดือน
ฮะ 20-30%เลยเหรอคะ
ครับ แค่เพราะการตัดสินใจเล็กๆ ในแต่ละวันนี้แหละครับ เพราะเรามองแค่ราคาต่อแก้ว หรือราคาต่อมื้อ ไม่ได้มองภาพรวมของผลกระทบตลอดทั้งเดือน
โห 20-30%นี่มันเยอะมากนะ ถ้าเงินเดือน 30,000 บาท ก็อาจจะหมายถึงเงิน 6,000 ถึง 9,000 บาทที่หายไปกับหยดน้ำพวกนี้โดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ
พอคิดแบบนี้แล้วน่าตกใจเหมือนกันนะ กาแฟแก้วละ 80 บาท ฟังดูไม่เยอะ แต่ถ้าคูณ 20 วันทำงานก็ 1,600 บาทแล้วนะคะ นี่แค่กาแฟอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ นี่คือพลังของการสะสมที่ทำงานเงียบ ๆ ในเบื้องหลัง พอสิ้นเดือนเราไม่ได้นึกถึงกาแฟ 20 แก้วนั้น เรารู้สึกแค่ว่าเงินในบัญชีมันน้อยลงอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันก็ค่อยๆ หยดออกไปทุกวันนี้เอง
อืม
นี่คือผู้ต้องสงสัยที่จับตัวได้ยากที่สุด เพราะมันแฝงตัวอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเราเลยครับ
เอาละค่ะ เราเจอผู้ต้องสงสัยไป2รายแล้ว คือแก๊งบิลรายเดือนที่มาแบบเปิดเผย แต่ไม่กระทบความรู้สึก กับหยดน้ำรายวันที่มาแบบเงียบๆ แต่สะสมแล้วน่ากลัว แต่ดิฉันว่ามันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำงานตั้งแต่วินาทีแรกที่เงินเดือนเข้าเลย
ครับ
มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจของเราเอง แหล่งข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ประเด็นนี้คือผู้ต้องสงสัยรายที่ 3 และเป็นเรื่องทางจิตวิทยาล้วนๆเลยครับ บทวิเคราะห์เรียกว่าความรู้สึกใช้ได้หรือ it's okay to spend now เมื่อเราเห็นตัวเลขเงินเดือนเต็มๆก้อนใหญ่ ๆ เข้ามาในบัญชี สมองส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจเชิงเหตุผล หรือ prefrontal cortex จะทำงานลดลงชั่วคราว
อ๋อ
และสมองส่วนที่ตอบสนองต่อความสุขหรือ reward center จะถูกกระตุ้น มันทำให้เกิดความรู้สึกมั่งคั่งชั่วขณะขึ้นมาครับ
เป็นความรู้สึกว่าเดือนนี้รอดแล้วสินะคะ มันเลยทำให้การป้องกันเรื่องการใช้จ่ายของเราลดต่ำลงโดยอัตโนมัติ
ใช่เลย
ไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจจะไปช้อปปิ้งถล่มทลายนะ แต่เหมือนกับว่าเกณฑ์ในการตัดสินใจซื้อของเล็กๆ น้อยๆ มันหย่อนลงไป
ถูกต้องครับ จากที่เคยคิดว่าอันนี้จำเป็นไหม อาจจะกลายเป็นเอานะให้รางวัลตัวเองหน่อย
จริงค่ะ
ความระมัดระวังในการใช้จ่ายลดลงชั่วคราว อยากกินอะไรพิเศษพิเศษก็กิน อยากซื้อของเล็กๆ น้อยๆที่อยากได้มาสักพักก็ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น และสิ่งที่น่าสนใจคือ ในบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า ระบบการตลาดในปัจจุบันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะช่องโหว่ทางจิตใจนี้โดยเฉพาะเลยครับ
หมายถึงพวกโปรโมชั่น Payday Sale หรือ Pro Shop วันสิ้นเดือนอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แคมเปญลดราคาสินค้าออนไลน์ หรือโปรโมชั่นร้านอาหารดีๆ มักจะมาอัดแน่นกันช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 5 ของเดือนถัดไป
จริงด้วยค่ะ
พวกเขารู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่เกราะป้องกันของเราอ่อนแอที่สุด การตัดสินใจเล็ก ๆ ที่ผ่อนคลายขึ้นหลาย ๆ ครั้งในช่วงต้นเดือนนี่แหละครับ ที่รวมกันแล้วกลายเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลย และเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เงินหายไปอย่างรวดเร็วในช่วงสัปดาห์แรก
เป็นการสืบสวนที่เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ เรามีผู้ต้องสงสัยที่ทำงานระยะสั้นไปแล้ว แต่ในแฟ้มคดีนี้ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกรายที่ทำงานในระยะยาว ค่อยๆ ก่อเหตุอย่างช้าๆ จนเราแทบไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ผู้ต้องสงสัยรายนี้คือ มาตรฐานชีวิตที่ขยับขึ้นอย่างเงียบๆ หรือที่เรียกกันว่า lifestyle creep ครับ
Lifestyle Creep
ครับ มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นช้าๆ และแนบเนียนมาก บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ เช่น เมื่อ 5 ปีก่อน เราอาจจะพอใจกับการกินข้าวแกงมื้อละ 40-50 บาท แต่พอรายได้เพิ่มขึ้น เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการกินอาหารในร้านดีๆ มื้อละ 150-200 บาท มันสมเหตุสมผล และเราก็ทำบ่อยขึ้น
ดิฉันเห็นภาพเลยค่ะ หรืออย่างเรื่องของใช้ เมื่อก่อนใช้สมาร์ทโฟนรุ่นกลางๆ ก็พอใจแล้ว แต่พอมีกำลังซื้อมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าการใช้รุ่นเรือธงที่กล้องดีกว่าเร็วกว่า มันจำเป็นสำหรับการทำงานและการใช้ชีวิตของเรา
อืม
พอฟังแบบนี้แล้วนึกออกเลย เมื่อก่อนดิฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจำเป็นต้องมีหูฟังตัดเสียงรบกวนดีๆ สักอันเลยนะ แต่พอได้ลองใช้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นของที่ขาดไม่ได้เวลาเดินทางไปแล้วค่ะ
นั่นแหละครับ
มันเปลี่ยนจากของฟุ่มเฟือยกลายเป็นของจำเป็นในความรู้สึกเราไปแล้ว
นั่นคือกลไกของมันเลยครับ ความต้องการหรือ want ค่อยๆ แปลงร่างกลายเป็นความจำเป็นหรือ need ในความคิดของเราอย่างช้า
อืม
ๆ สิ่งที่เคยเป็นความสะดวกสบายหรือของฟุ่มเฟือยในอดีต กลายเป็นเส้นฐานใหม่ในชีวิตปัจจุบัน และเมื่อมันกลายเป็นเส้นฐานแล้ว ค่าใช้จ่ายเพื่อรักษามันไว้ ก็จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในหมวดเดียวกับการรักษาสภาพชีวิต
เหมือนในประเด็นแรกที่เราคุยกัน
ใช่ครับ ทำให้เราไม่รู้สึกว่ากำลังใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกต่อไป ทั้งที่จริง ๆ แล้วรายจ่ายต่อเดือนของเราสูงขึ้นกว่าเดิมมาก ผู้ต้องสงสัยรายนี้อันตรายเพราะมันเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อค่าใช้จ่ายไปเลยครับ
เอาละค่ะ เรามีผู้ต้องสงสัยครบทั้ง 4 รายแล้ว ทั้งแก๊งบินรายเดือน หยดน้ำรายวัน ความรู้สึกมั่งคั่งชั่วขณะ และมาตรฐานชีวิตที่ขยับขึ้น ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกัน และมันนำไปสู่บทสรุปสุดท้ายของคดีนี้ได้อย่างไรคะ แหล่งข้อมูลสรุปภาพรวมของปรากฏการณ์เงินเดือนที่หายไปไว้อย่างไรบ้าง
บทสรุปในแฟ้มคดีของเราคือ ผู้ต้องสงสัยตัวสุดท้ายครับ ซึ่งก็คือ ภาพลวงตาของเงินก้อน กับรายจ่ายหยด มันเป็นการสรุปความแตกต่างในการรับรู้ของเราครับ คือเงินเดือนเนี่ยมันมาเป็นก้อนใหญ่ ๆ แค่เดือนละครั้ง
ใช่ค่ะ
ตอนที่มันเข้ามาเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเงินจำนวนมาก ดูเหมือนจะใช้ได้อีกนาน สร้างความรู้สึกมั่นคงและมั่งคั่ง
แต่ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้ออกไปเป็นก้อนแบบนั้น
ถูกต้องครับ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเรา มันออกมาเป็นหยดเล็ก ๆ หรือเป็นสายน้ำที่ไหลออกไปเรื่อย ๆ อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งเดือน
อืม
ความไม่สอดคล้องกันอย่างรุนแรงระหว่างการรับรู้ตอนเงินเข้า กับรูปแบบของเงินออก นี่แหละครับ ที่สร้างความรู้สึกช็อกตอนปลายเดือนว่าเงินหายเร็ว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่กำลังค่อยๆ ถูกใช้ไปอย่างต่อเนื่องตามรูปแบบการใช้ชีวิตที่เราได้สร้างขึ้นมานั่นเองครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับฉากสุดท้ายในหนังนักสืบเลยนะคะ ที่เฉลยว่าจริง ๆ แล้วไม่มีฆาตกรคนเดียว แต่ผู้ตายเสียชีวิตเพราะปัจจัยหลาย ๆ อย่างทำงานร่วมกันหาย มันคือช่องว่างระหว่างความทรงจำของเราเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ตอนต้นเดือน กับความเป็นจริงของรายจ่ายเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวันนั่นเอง
ใช่ครับ การเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้คือหัวใจสำคัญเลย บทวิเคราะห์นี้ไม่ได้บอกให้เรารู้สึกผิด แต่ต้องการชี้ให้เห็นว่านี่คือสภาวะปกติของชีวิตสมัยใหม่ ที่เร็วขึ้น สะดวกสบายขึ้น และเต็มไปด้วยตัวกระตุ้นให้ใช้จ่ายมากขึ้น
ค่ะ
การโทษตัวเองว่าไม่มีวินัยอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดนัก แต่การตระหนักรู้ถึงผู้ต้องสงสัยทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งหากที่เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงครับ
เป็นการปิดคดีที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ สรุปการสืบสวนของเราในวันนี้ ปรากฏการณ์เงินเดือนที่หายไป ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือความไม่รอบคอบเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นผลลัพธ์จากการทำงานร่วมกันของคิวค่าใช้จ่ายที่รอเราอยู่ รายจ่ายหยดเล็ก ๆ ที่กัดกินเงินเราทุกวัน สภาพจิตใจที่ผ่อนคลายหลังเงินเดือนออก และมาตรฐานชีวิตที่ค่อยๆ ขยับสูงขึ้นจนกลายเป็นความเคยชิน
ครับผม
ทั้งหมดนี้ถูกขมวดปมด้วยภาพลวงตาของเงินก้อนใหญ่ที่สวนทางกับรายจ่ายที่ค่อยๆ ไหลออกไป
สิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่การพยายามหาทางแก้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอย่างหักโหมนะครับ แต่คือการตระหนักรู้ว่าเงินมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกกระจายไปใช้งานในหลาย ๆ จุดพร้อมกันตามไลฟ์สไตล์ของเรานี่เอง
อืม
ซึ่งการตระหนักรู้นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการทบทวนและวางแผนต่อไปว่า เราพอใจกับสมการนี้หรือไม่หรืออยากจะปรับเปลี่ยนตรงไหน
แหล่งข้อมูลนี้ช่วยอธิบายว่าทำไมเงินถึงหายไปได้ชัดเจนมากค่ะ มันคือภาพสะท้อนของชีวิตที่เร็วและสะดวกสบายขึ้น คำถามที่น่าสนใจให้ลองกลับไปคิดต่อ ก็คือ ถ้าลองมองดูค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มีอะไรสักหนึ่งอย่างไหมที่เคยเป็นเพียงความสะดวกสบายหรือของฟุ่มเฟือยในอดีต และการลองกลับไปใช้ชีวิตในจุดนั้น แบบที่สะดวกสบายน้อยลงแค่หนึ่งก้าวจะเปลี่ยนแปลงอะไรในสมการการเงินของเราได้บ้างคะ